เอาละครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับ ซึ่ง
Whatever, let's just start shooting.
วันนี้นะครับมาอยู่ในตำแหน่ง ADC ซึ่งตัวละครที่เราเล่นคือจิงก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน ฉลาดขึ้นนะครับผม อย่างโง่เหมือนผม <laughs> อย่าเป็นคนโง่เหมือนผม ดูช่องผมแล้วอย่างโง่เหมือนผมนะครับผม <laughs> เชิงฉลาดกันขึ้นไป
I'm crazy.
ผมพยายามจะโป๊กเขาโป๊ก เจ็บดี
You're my favorite waste of bullets.
เฮ้ย โอ้ โหได้ แต่ทำไมผม <laughs> ด้วย ทำไมผม damage เบาอย่างไรถ้าผมโดนแรงเวอร์ ก็ลูเซียนนะ ลูเซียนเก่ง โดน โอ้โนลิเลีย โอ้โห เพื่อน ไม่เอา เพื่อน
I don't even think once about blowing stuff up.
โอ้ โหห้าวตีนเหลือเกิน
Any last words?
โดน โดน เดียวหน้า ได้ไหมเพื่อน
No, just...
เดียวหน้า สวย ฟิก เอ้า ผมไม่ได้ ไม่เป็นไร ตัวนี้ขอ เยี่ยม
Bullets.
อาคาริมานะ อาคารินั่นจะ4อยู่มั้ง ผมไม่รู้เพราะทวิตเฟสผมก็ยัง 4 อยู่อะ
Stay still! I'm trying to shoot you.
เอ้า ตาย เอ้ย มัน5แล้ว มัน5แย่ละ แย่แล้ว อุ๊ย อุ๊ย แฟดลั่น โป๊ก ได้ไหม โห มินเนี่ยน ทวิตเฟสมาละ ลิเลียไม่โดนแต่ทวิตเฟสมา
Smile! It's called gunplay.
ไม่น่าจะได้มั้ง เอ้ย หรือว่าได้ ได้หรือเปล่า ขอร่วมมือนะ ได้โปรด
I don't even think once about blowing stuff up.
ฮึบ โอ้โห ร่วมมือก็ไม่ได้ เสียก็อันติ อันติก็เสีย ว้าว ผมหลบได้ เพื่อนผมตายแน่ๆเลย เขาจะด่าผมไหมเนี่ย โอ้โห ผมไม่ได้อะไรเลย
Shot other guns.
การันตีป้อมฟรีนะ ขอป้อม เอาไปกิน
See my sister.
ฮึบ มีคนตีมังกรด้วยล่ะ เดี๋ยวนะ
Stay still!
ตีมัน
I'm trying to shoot you.
ตีมัน ไม่โดนไม่เป็นไร ทวิตเฟสมาแล้ว เราน่าจะได้มังกรมั้ง ดูจากสภาพหลีซินว้าวกลับบ้านแล้วน่าจะโกรธเพื่อนนะครับผม <laughs> เขาน่าจะโกรธเพื่อน เอ้ย ทำไมไม่ ช่วยวะ เพื่อนมาช้าจัง
Come on.
เลยทีมผม
What's the worst that could happen?
ได้ทั้งฮาโร่ได้ทั้งมังกร
I'll give you to the count of
เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ ได้ทั้งสองอย่าง
Ask me if I'm listening.
โป๊ก
Hint, I'm not!
ผมห้าวมากเฮ้ย
Your turn.
หลบ มีชิวเกือบ
I feel like I forgot to shoot something.
ตาย ได้ไหมอันติ ปิ้ว ไม่ตาย เกือบตาย
How do people do this?
เฮ้ย ผมเล็งก่อน น่าจะไปป้อมนะ การเล็งที่ดีที่สุดคือการเล็งไปที่ป้อมไงทุกคน <laughs> ส่วนมากคนมักจะวับที่ป้อม
Accidentally did that on purpose.
นั่นไงโอ้โห ไม่ตาย
Loser,
เอาไป กิน
always ready to cry.
ผมพยายามจะโป๊กด้วย missile ขนาดจิ๋ว พกพาได้ ไปทุกที่ แม้แต่ไปเซเว่นก็ไปได้ โอ้โห ถึงกับ ulti เคลียร์ creep ไม่อยากจะเชื่อ นี่ไง ผมมันชอบ missile สุดๆเลย แรงเหลือเชื่อเลย
I'm crazy.
เอ้า ว้าว โน เพื่อนไปเวท เดี๋ยวหน้ารีบเคลียร์ minion เพื่อน ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะบวกกันอีกแล้ว
Whatever, let's shooting.
ulti ผมก็ไม่มีทุกคน ผมไม่มี ulti ผมก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> มีดีแค่ยิง ulti แม่นแค่นั้นแหละ ถึงจะพลาดไปลูกหนึ่งก็ เถอะโอ้โห
Seriously, screaming helps not
ไม่ ได้เลยตาย ไม่นะ รอดไหม รอดได้ไหม สักตัวก็ยังดี โอ้โห ไม่ได้เลย เอ้ย ได้นี่หว่า ไอ้นั่นกระดานสบายเลย จังหวะนี้ผมน่าจะลอง ulti ลาเพื่อนนะครับ เพราะผมไม่ได้เลยนอกจากยิง ulti โดนแน่ๆ แต่ไม่น่าจะตาย นั่นไง <laughs> damage ไม่พอ ได้ป้อมลิเลียใจเย็นเพื่อน เขาไม่น่าจะเข้ามามั้ง แต่มันเข้ามาเฉย
Ready to cry.
<laughs> เรียบร้อย เอ้ย วิ่งเร็วทำไมการเล่นมันแรงจังเลยเนี่ย เอาได้หรือเปล่าเพื่อน สวย เลียวน่าต้านมัน เหมือนการเล่นเขาจะเอาผมแต่ว่าผมได้
I'll count of
double kill ไม่ขึ้น double kill แต่ผมให้ด้วยตัวเอง ยิงดักหน้า
Jinx?
ไม่ได้
Stands for Jinx.
หลีซินอยู่ข้างหลัง โอเค ลืมเคลียร์ minion ผมจะวางกับดักไว้
Duh!
<laughs> เรียบร้อยตายแล้วล่ะ
<laughs> Just kidding, that was
ตายแล้ว ได้หรือเปล่า เฮ้ย สวย ทวิตเฟส ได้ไหม มานาหมด ยิง minion โอ้โห ยิงผิด
Ask me if I'm listening.
<laughs> กดปุ่มยิง minion เยอะเกินไปแต่ได้
Hint.
ulti ไปน่าจะ โดนนะเจ็ดล่อทางนี้
Really need a new gun.
โอ้เฮ้ย
Don't tell my
พี่จะเปลี่ยนฟอร์มทำไม ยิง ธรรมดาก็ตาย
You think I'm crazy?
<laughs> เปลี่ยนเป็นค้อนเฉย โดนตันได้มังกร เอ้า โอ้โห warp เสร็จพอดี
I don't even think once about blowing stuff up.
ผมกำลังเล็งไปทาง นู้นเลยถ้าผมเล็งตรงนู้นน่าจะโดนพอดี แต่ก็ไม่น่าจะตายอ่ะ แย่แล้วทุกคน แฟด โอ้ ผมพลาดนะ เพื่อนเราได้หนึ่งแล้ว แต่ผมต้องเคลียร์ minion เฮ้ยกาเลนอย่าให้กาเลนกลับ
Shot other guns.
ยิง minion เฉย อะไรกันครับนี่ เพื่อนจะตีบารอนกันแล้วนะ เราต้องรีบเคลียร์ minion แล้วก็รีบไปช่วย มาแล้ว มาแล้วทุกคน ผมลืมบอกอะไรไปเลย
Loser.
ถ้าผมลงคลิปนี้ก็น่าจะปีใหม่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นก็สุขสันต์วันเกิดทุกคน
Your turn to
เฮ้ย เฮ้ย ขอสัก kill ulti ไป
stay still.
ฟิว เรียบร้อย 1 kill
I'm trying to shoot you.
ไหล ไหลมาก อย่าถ่ายทำงาน เฮ้ย น่าจะตายแล้วเลียวน่า แต่ผมน่าจะได้ สวย น่าจะจบเกมได้แล้วล่ะ จบได้หรือเปล่า ทุกคนคิดว่าเราจบได้ไหมน่าจะจบได้นะ กาเลนใกล้เกิดลูเซียนด้วย โอ้ no ไม่เป็นไรอะถ้าเป็นกาเลนยังพอกันได้ แต่เป็นลูเซียนอะดิ <laughs> ผมไม่สนใจผมยิงป้อมอย่างเดียว ยิง ยิง ยิงป้อมเพื่อน <coughs> เอาละครับ ก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ซึ่งผมก็ไม่ทำอะไรนอกจากยิง ulti และไม่ก็ลาดเพื่อนทั้งเกม <laughs> เอาละครับ ก็สุขสันต์วันปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับผม